สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 141 ตอนนี้นางเกือบจะมั่นใจได้เต็ม10ส่วนแล้วว่าผู้หลอมศาสตราระดับ8ที่ตกตายเพราะพ่ายแพ้เดิมพันกับผู้อาวุโส2ของตระกูลจูคือลี่เต๋อท่านปู่ของนาง แล้วเจ้าพอจะจดจำรูปลักษณ์ของผู้หลอมศาสตราระดับ8ที่ตกตายเพราะพ่ายแพ้เดิมพันให้กับผู้อาวุโส2ของตระกูลจูได้หรือไม่ต้วนหลิงเทียนมองไปยังเสี่ยวเอ้อพร้อมกล่าวถามยืนยันเรื่องสุดท้าย นายท่านกล่าวถึงตอนนี้ก็นับว่าช่างบังเอิญนัก วันนั้นข้าเองก็ถูกสหายคนหนึ่งที่เป็นคนรับใช้ในตระกูลจูพาไปชมดูการประลองหลอมศาสตราที่มีการเดิมพันด้วยชีวิตด้วยตาทั้งสองข้างของข้า แน่นอนว่าข้าย่อมจดจำได้อย่างแม่นยำผู้หลอมศาสตราระดับ8ที่ตกตายไปเป็นชายชราอายุประมาณ70ปีเหนือคิ้วซ้ายของเขามีแผลเป็นคล้ายรูปจันเสี้ยวเสี่ยวเอ้อยังคงกล่าวออกมาช่างน่าเสียดายนักตัวเขาเองก็เป็นผู้หลอมศาสตราที่เก่งกาจไม่น้อยสามารถหลอมศาสตราที่เพิ่มพูนพลังได้ถึง 18% ท่านปู่ใจของลี่เฟยสั่นสะท้านศีรษะของนางส่ายไปส่ายมาราวกับจะห้ามน้ำตาไม่ให้หลั่งไหลร่วงริน เอาล่ะเงินนี้เป็นของเจ้าตามสัญญา แล้วร้านนี้มีอะไรขึ้นชื่อก็ยกมาให้พวกเราชุดหนึ่งต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆยามนี้เขามั่นใจได้แล้วว่าผู้ที่ตกตายย่อมเป็นลี่เต๋อไม่ผิดแน่ ได้ขอรับเสี่ยวเอ้อรับเงินและเดินจากไปด้วยความยินดีสำหรับมันแล้วแค่พูดคุยตอบคำถามง่ายๆเช่นนี้ไม่กี่คำ กลับได้เงินมากมายถึงเพียงนี้นับว่าสวรรค์เมตตาอย่างแท้จริง ตัวเลวร้ายหยาดน้ำตาที่เอ่อคลอขึ้นมาเต็มดวงตาของลี่เฟยเริ่มหลั่งรินออกมายากระงับ เสี่ยวเฟยพวกเราเดินทางกันมาทั้งวันแล้ว เมื่ออาหารมาถึงเจ้าก็กินอะไรรองท้องสักหน่อยเมื่ออิ่มแล้ว พวกเราจะไปที่เขตที่พักของตระกูลจูและให้อาวุโสสองของพวกมันชดใช้ด้วยชีวิต มันชอบเดิมพันประลองหลอมศาสตราด้วยชีวิตนักใช่หรือไม่ข้าจะละเล่นกับมันอย่างดีใจขณะที่กล่าวตอบคำประกายตาของต้วนหลิงเทียนก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟัน ลี่เฟยพยักหน้าเบาๆด้วยท่าทีเชื่อฟังน่ารักยิ่ง ดวงตาของฉงเฉวียนจ้องมองมาทางต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวถามด้วยน้ำเสียงไม่แยแส นายน้อยแค่ตระกูลในเมืองประจำมณฑล ท่านเพียงเอ่ยคำเดียวข้าจะไปฆ่าล้างพวกมันทั้งตระกูล คาดว่าคงแล้วเสร็จก่อนที่อาหารจักยกมา ฉงเฉวียนเจ้าฆ่ามันเช่นนั้น พวกมันไม่ตายสบายเกินไปหรอกหรือต้วนหลิงเทียนส่ายหัว ทันใดนั้นเองมีร่างสองร่างเดินเข้ามาในเหลาอาหารคนที่เดินนำมาเป็นชายหนุ่มอายุประมาณ20ปีส่วนด้านหลังเป็นชายชราคนหนึ่ง ผิวของชายหนุ่มซีดเซียวอีกทั้งรอยเท้ายังไม่ค่อยมั่นคง เห็นได้ชัดว่ามันคงดื่มด่ำกับความสุขในห้องนอนมาไม่นาน หืมทันใดนั้นเองสายตาของมันก็มาสะดุดกับโต๊ะของต้วนหลิงเทียนและไปหยุดอยู่ที่ลี่เฟย งดงามยิ่งนักลมหายใจของมันหอบถี่ขึ้นอย่างเร่งร้อนมันรีบก้าวเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะจ้องหน้าลี่เฟยด้วยสายตาราวกับจะแผดเผาข้าขอทราบนามอันสูงส่งของแม่นางฟ้าสักหน่อยจะได้หรือไม่ตั้งแต่แรกจนกระทั่งบัดนี้มันไม่แยแสต้วนหลิงเทียนกับฉงเฉวียนละเลยทั้งสองไปอย่างสิ้นเชิง ไสหัวไปอารมณ์ของลี่เฟยตอนนี้นับว่าไม่สู้ดีนักยังต้องมาเจอตัวอุบาทใช้สายตาหื่นกระหายมองมาเช่นนี้นางบังเกิดโทสะจนกล่าวตวาดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา อาช่างดูร้ายนักแม่เสือน้อย แต่รู้หรือไม่ นายน้อยผู้นี้ชมชอบแม่เสือน้อยเช่นเจ้ายิ่งชายหนุ่มหาได้โกรธกลับกันมันยิ่งชื่นชมมากขึ้นไปอีกแม่เสือน้อย พวกเราลองคบหาสนิทสนมกันดีหรือไม่ เจ้าไม่ได้ยินหรือไรว่านางบอกให้เจ้าไสหัวไป สีหน้าของต้วนหลิงเทียนมืดลงเขาไม่ได้เหลือบไปมองชายหนุ่มที่รนหาที่ตายแม้แต่น้อย ตอนนี้เองชายหนุ่มเพิ่งจะสังเกตเห็นต้วนหลิงเทียนเขาก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันทันทีโอหังนัก เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นผู้ใดกันรู้หรือไม่ว่ายามนี้เจ้ากำลังปากดีกับใครเจ้าไม่รู้หรือว่าข้าคือจูเจ้านายน้อยสามแห่งตระกูลจูใช่คนที่เจ้าล่วงเกินได้หรือ หืม นายน้อยสามของตระกูลจูเช่นนั้นหรือม่านตาต้วนหลิงเทียนหดแคบลงเมื่อได้ยินคำกล่าวของจูเจ้าเจ้าเป็นคนของตระกูลจูงั้นหรือ บิดาของนายน้อยผู้นี้เป็นถึงนายใหญ่ลำดับสองของตระกูลจู และประมุขของตระกูลจูก็เป็นถึงท่านลุงของข้า เจ้าเด็กน้อยหากเจ้าเริ่มหวาดกลัวแล้วหลักก็รีบลุกขึ้นแล้วไสหัวไป จูเจ้าเชิดคางขึ้นก่อนที่จะมองเหยียดต้วนหลิงเทียนลงมาด้วยท่าทางดูแคลนใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความหยิ่งโสและพึงพอใจ มันไม่ได้สังเกตเห็นสักนิดว่ายามนี้มุมปากของต้วนหลิงเทียนพลันบังเกิดรอยยิ้มลี้ลับประการหนึ่งมันเป็นรอยยิ้มของนักล่าที่มีความสุขราวกับกำลังพานพบเหยื่ออันโอชะ ข้าจะให้โอกาสกับเจ้าอีกครั้งไสหัวไปดวงตาของต้วนหลิงเทียนเย็นชาลงก่อนที่จะเหลือบมองไปยังจูเจ้าพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงดุร้ายสะกดข่ม เจ้าล่วงรู้ตัวตนของข้านายน้อยแล้ว ยังกล้าที่จะกล่าววาจาขับไล่ข้านายน้อยมาให้หัวไปจูเจ้ายามนี้ย่อมเดือดดาลไปด้วยโทสะ ทีท่าของเขาแลดูเกรี้ยวกราดไม่น้อย มือข้างหนึ่งยื่นไปหมายคว้าคอหอยต้วนหลิงเทียนในเมื่อเจ้ามิยอมลุกไปดีๆเช่นนี้ข้านายน้อยจักช่วยเจ้า เมื่อจูเจ้าลงมือเงาร่างช้างแมมมอธโบราณก็ปรากฏขึ้นมาเหนือหัวของเขาจำนวน10ตัว ระดับก่อกำเนิดขั้นที่7หึเจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไปแล้วต้วนหลิงเทียนหัวเราะออกมาอย่างเย็นชาก่อนที่จะสะบัดแขนออกไปอย่างไร้เรื่องราวแต่ทว่าแขนนี้กลับเต็มไปด้วยความแข็งงอแกร่งสูงถึง12ช้างแมมมอธโบราณมันพุ่งไปคว้าจับมือที่ยืนของจูเจ้าได้ง่ายดายคีบไว้ราวคีมแกร่งก่อนที่จะบิดหมุนวนสลายแรงปะทะแล้วจับมันตบฟาดลงกับพื้นเสียงดังปัง อักร่างกายของจูเจ้าที่แต่เดิมก็อ่อนแอไร้เรี่ยวแรงจากการหักโหมกระทำกิจกรรมบนเตียงมากเกินไป ยามนี้ถูกจับฟาดลงกับพื้นก็แทบวายปราณแล้วมันทำได้เพียงส่งเสียงโหยหวนโอดโอยออกมา จูเจ้าร้องร่ำครู่หนึ่งก็หันไปหาชายชราด้านหลังด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความอำมหิตกล่าวคำออกมาด้วยน้ำเสียงคำรามดุร้ายลุงจี้ข้าต้องการให้มันตาย ชายชรามองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเย็นชาสองเท้าก้าวเดินออกมาเด็กน้อยเจ้าควรรู้เอาไว้ ว่ามีผู้คนบางคนที่เจ้ามิอาจล่วงเกินได้ เมื่อเจ้ากระทำเรื่องมิสมควรไปแล้วย่อมมีราคาที่เจ้าจักต้องจ่าย รวดเร็วฉับไวเมื่อสิ้นคำชายชราก็ลงมือป้อนกระบวนท่าโดยพลันร่างชราปราดไปราวเหยี่ยวมือเอื้อมไปหมายคว้าต้วนหลิงเทียนที่นั่งอยู่ เหนือร่างของชายชรามีช้างแมมมอธโบราณแสดงออกมาถึง100ตัว ที่แท้มันเป็นผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่7มุมปากของต้นหลิงเทียนเพียนเพียสังออกมาเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับชายชราที่กำลังลงมือเข้ามาเพียงหันไปหาเสี่ยวเอ้อที่ยืนหวาดกลัวอยู่ด้านข้างพร้อมกล่าวคำเฮ้เสี่ยวเอ้อเหตุใดอาหารของพวกเราถึงได้มาช้านักรีบหน่อยได้หรือไม่ พวกเราต้องมีธุระไปกระทำหลังจากที่พวกเรากินเสร็จ เหล่าผู้คนในเหลาอาหารทั้งลูกค้าและเหล่าบริกรล้วนไม่รับประทาน ชายหนุ่มในชุดสีม่วงนี่ละเลยชายชราจริงๆตอนนี้พวกเขาคิดว่าต้วนหลิงเทียนคงประสบโชคร้ายมากกว่าดีแล้ว แต่ทันใดนั้นเองฉงเฉวียนที่นั่งข้างต้วนหลิงเทียนก็วุบไหวร่างไปปรากฏตรงหน้าชายชราอย่างฉับพลันก่อนที่จะสะบัดมือออกไปไร้เรื่องราวฟาดตบออกไปราวปัดแมลงวันทว่าการตบด้วยทีท่าไม่แยแสนี้กลับฟาดร่างของชายชราที่พุ่งมา จนกระเด็นออกไปปะทะผนังเสียงดังโครมแน่นิ่งไปในทันใด เหนือศีรษะฉงเฉวียนเงาร่างช้างแมมมอธโบราณได้ปรากฏออกมาเพียงวูบเดียวแล้วหายไป โดยที่ไม่ทันมีผู้ใดสามารถมองเห็นได้ชัด โอ้ชายวัยกลางคนนั่นสมควรมีระดับบ่มเพาะไม่ต่ำกว่าระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9เช่นนั้นก็หาได้น่าแปลกใจไม่ที่ชายหนุ่มชุดสีม่วงจะแสดงท่าทีเช่นนี้ออกมา ที่แท้เขากลับมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เคียงข้างเขาซ้ำยังเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถซัดผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่7จนหมดสภาพได้อย่างง่ายดายเพียงฝ่ามือเดียว ความสามารถเช่นนี้คือบางสิ่งที่แม้แต่ผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่8ก็มิอาจกระทำได้ อย่างน้อยๆเขาต้องมีระดับอยู่ที่กำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9เหล่าลูกค้าบริกรที่อยู่รอบๆร้องตะโกนออกมาด้วยความประหลาดใจอย่างช่วยไม่ได้ นายท่านอาหารมาแล้วขอรับในขณะนั้นเองเสี่ยวเอ้อก็ได้ยกสำรับอาหารมาจัดวางบนโต๊ะต้วนหลิงเทียน เสี่ยวเอ้อบังเกิดจิตขลาดเขลาเล็กน้อยเพราะมันไม่เคยคิดเลยว่าลูกค้าผู้ใจดีมอบตั๋วเงินให้มันจักน่ากลัวถึงเพียงนี้ กระทั่งกล้าทุบตีนายน้อยสาม แห่งตระกูลจู จูเจ้าที่นอนเจ็บอยู่ที่พื้นพยายามดิ้นรนลุกขึ้นยืนแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวทั่วร่างของมันทำให้เรื่องราวมันช่างยากลำบากนัก เมื่อมันสังเกตเห็นสายตาของผู้คนโดยรอบที่มองมาที่มันอย่างเผ็ดร้อน ในใจของมันก็บังเกิดความอับอายอย่างถึงที่สุด เมื่อไหร่กันที่มันต้องเสียหน้าต่อผู้คนมากมายเช่นนี้ ไม่นานมันก็ใช้สายตาเย็นชาและเกรี้ยวกราดไปด้วยโทสะอารมณ์มองไปยังต้วนหลิงเทียนเด็กน้อย เจ้ามันคนตาย เจ้านอนลงแล้วหุบปากไปไม่ดีกว่าหรือข่มขู่ผู้คนอยู่ได้ไม่เบื่อหรือไรต้วนหลิงเทียนกล่าวคำโต้ตอบกับจูเจ้าอย่างรำคาญก่อนที่จะเลิกสนใจอะไรมันและเริ่มหันไปคีบตักอาหารให้แก่ลี่เฟยกล่าวคำออกมาด้วยรอยยิ้มบางๆเสี่ยวเฟย อันนี้น่ากินนัก เจ้ากินเยอะๆนะ ลี่เฟยพยักหน้ารับคำเบาๆแววตาสวยงามดั่งมณียามนี้จ้องมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยความอ่อนโยนนุ่มละมุนดั่งสายธารา ได้รับการปรนนิบัติดูแลจากบุรุษเช่นนี้ในชีวิตของนางกล่าวได้ว่าถึงตายก็ไม่เสียใจแล้ว ชงเฉวียน เจ้าเองก็นั่งลงแล้วกินด้วยกันสิต้วนหลิงเทียนกล่าวเรียกชงเฉวียน ขอรับนายน้อย ชงเฉวียนกล่าวตอบอย่างนอบน้อมแล้วก็นั่งลง จูเจ้ามองภาพตรงหน้าแล้วก็โกรธแค้นแทบกระอักเลือดก่อนที่เขาจะหันไปมองชายชราที่ถูกซัดกระเด็นอัดกำแพงจนสลบไปยิ่งแค้นจนแทบสลบไปอีกคน ผู้ใดก็ตามที่สามารถไปส่งข่าวที่ตระกูลจูให้แก่ข้านายน้อย 1,000 เหรียญเงินนี้จักเป็นของผู้นั้นจูเจ้าขบเคี้ยวฟันดังกรอดกรอดก่อนที่จะล้วงหยิบตั๋วเงินจำนวน 1,000 เหรียญเงินออกมาพร้อมกวาดสายตามองผู้คนในเหลาอาหาร ลูกค้าบริกรหลายคนก็มองไปยังตั๋วเงินปึกนั้นด้วยสายตาร้อนรุ่มเมื่อได้ยินคำกล่าวของจูเจ้า แต่เมื่อพวกเขามองไปยังต้วนหลิงเทียนที่กำลังคีบอาหารให้สตรีที่งามล้ำปานเทพธิดาองค์นั้นด้วยรอยยิ้มพวกเขาก็ล้มเลิกความคิดช่วยเหลือจูเจ้า เรื่องตลกอะไร ชายหนุ่มในชุดสีม่วงผู้นี้มีตัวตนที่อาจจะเหนือกว่าระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9อยู่เคียงข้างกาย หากพวกเขาไปช่วยเหลือจูเจ้าขึ้นมาแล้วทำให้ชายหนุ่มผู้นี้มีพอใจขึ้นมาแล้วหลักก็ไม่แคล้วพวกเขาคงต้องประสบเพศภัยแล้ว ดังนั้นถึงแม้จะมีเงินมากถึง1,000 เหรียญของจูเจ้าก็ไม่อาจทำให้พวกเขาสนใจ แม้ว่ากลิ่นเงินมันจักหอมหวานแต่หาได้สำคัญเท่าชีวิตตัวไม่ พวกเจ้าพวกเจ้า พวกขี้ขลาดใช้การไม่ได้ใบหน้าของจูเจ้าบิดเบี้ยวอัปลักษณ์ มันกล่าวตะโกนออกมาพร้อมลมหายใจที่ปั่นป่วนเพราะกับแค้นใจ หากเจ้ายังส่งเสียงเอะโวยวายอีก เจ้าจะโดนเช่นนั้นต้วนหลิงเทียนหันไปมองจูเจ้าด้วยสายตารำคาญก่อนที่จะใช้ตะเกียบชี้ไปยังทิศทางลุงจี้ที่ถูกซัดอัดกำแพงจนแน่นิ่งไป จูเจ้ารีบหุบปากลงทันทีหลังจากได้ยินต้วนหลิงเทียนกล่าวข่มขู่ แต่ดวงตาของเขายังคงจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยความเกลียดชังอย่างถึงที่สุดเขาคิดว่าหากกลับไปที่ตระกูลจูเมื่อไหร่เขาจะพาผู้คนมาล้างแค้นต้วนหลิงเทียนให้สาสม ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครกล้าเอาเงินของจูเจ้าแต่ทว่าเมื่อผู้คนออกจากร้านอาหารก็ไม่ไหวพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ไม่นานเรื่องราวที่จูเจ้าถูกทุบตีในเหลาอาหารก็แพร่กระจายออกไป ต้วนหลิงเทียนเมื่อรับประทานอาหารเสร็จก็เตรียมที่จะไปชำระเงินและออกไปสสางเรื่องราวทันใดนั้นเองเขาก็สัมผัสได้ถึงการมาของผู้คนจากเสียงฝีเท้าที่ดังสะท้อนมาด้านนอกเหลาอาหารสมควรมี4 คน ซ้ำยังไม่ได้มาดีแน่ๆคิ้วของต้วนหลิงเทียนโค้งขึ้นเล็กน้อยก่อนจะกล่าวคำชงเฉียนไปจับตัว จูเจ้านั่นไว้ ขอรับนายน้อยชงเฉวียนลุกขึ้นก่อนที่จะเดินไปคว้าคอเสื้อจูเจ้าและยกมันขึ้นมาหลังจากได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียน เจ้าจะทำอะไร จูเจ้าหวาดกลัวจนใบหน้าซีดเผือดเมื่อถูกชงเฉวียนยกขึ้นมา มันจดจำได้ดีว่าชายคนนี้มีความแข็งแกร่งที่อาจจะเหนือกว่าระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9เสียอีก หากชายวัยกลางคนผู้นี้ต้องการเข่นฆ่ามันแล้วล่ะก็เกรงว่าจะง่ายดายยิ่งกว่าบี้มด ในขณะเดียวกันเสียงย่ำเท้าหนักแหน่มหนังแค้นก็ดังชัดเจนขึ้นมาร่างชาย4 คนปรากฏเดินเข้ามาในเหลาอาหาร ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งสวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินใบหน้าของเขาฉาบไปด้วยโทสะ จูเจ้าเราเห็นผู้ช่วยชีวิตเมื่อมันเห็นชายวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมสีน้ำเงินรีบกล่าวตะโกนออกมาทันทีท่านพ่อช่วยข้าด้วย ชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีฟ้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะปลายตาไปมองร่างชายชราที่ถูกซัดจนแน่นิ่งอยู่ข้างกำแพงสายตาของเขาก็วุบวาบออกมาด้วยประกายตาหวาดกลัวเล็กต่อมาเขาก็หันไปมองต้นหลิงเทียนที่ยืนอยู่อย่างสงบนิ่งน้องชาย ข้าเป็นรองประมุขของตระกูลจูจูชี่หากบุตรชายของข้าล่วงเกินอันใดเจ้าไปข้าหวังว่าน้องชายจักให้อภัยเขาสักครั้ง ตัวเขานั้นรู้ดีว่าความแข็งแกร่งของชายชราที่ติดตามบุตรชายของเขามีมากเพียงใดนั่นทำให้เขาสามารถจินตนาการได้อย่างกระจ่างชัดว่าชายวัยกลางคนที่กำลังจับตัวบุตรชายของเขาเอาไว้และยืนเคียงข้างชายหนุ่มในชุดสีม่วงเก่งกล้าเพียงใด อย่างต่ำก็ระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9ระดับนี้กระทั่งภายในตระกูลจูยังมีจำนวนเพียงหยิบมือเดียว แต่แน่นอนว่าเขาย่อมไม่เกรงกลัวกับอีแค่ผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9เพราะตัวเขาเองก็เป็นถึงผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9ด้วยเช่นกัน ทั้งอีก3คนที่ติดตามเขามาก็เป็นถึงผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่8หากพวกเขาลงมือหลักก็พวกเขามั่นใจว่าสามารถสังหารชายวัยกลางคนผู้นั้นได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาหวาดกลัวตอนนี้คือชายหนุ่มในชุดสีม่วง เท่าที่เขาคิดตัวตนของชายหนุ่มสวมชุดสีม่วงผู้นี้คงหาได้ง่ายดายนัก เพราะเขาสามารถมีผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่9มาติดสอยห้อยตามคอยรับใช้เช่นนี้ ดังนั้นถึงแม้เขาจะมีโทสะมากเท่าไหร่ แต่เขาก็ต้องเลือกที่จะระงับเอาไว้เลือกที่จะยินยอมลงให้อีกฝ่าย ท่านพ่อท่านยังทำอะไรอยู่ข้าต้องการให้มันตาย ข้าอยากให้มันตายตอนนี้ใบหน้าของจูเจ้าฉายความขุ่นเคืองออกมาไม่น้อยเมื่อได้ยินคำกล่าวของจูชี่ มันกล่าวตะโกนออกมาอย่างเกรี้ยวกราด บัดซบใบหน้าของจูชี่มืดลงทันทีเขาอยากก้าวออกไปตบหน้าสั่งสอนบุตรโง่งมสักฉาด อย่างไรก็ตามฉงเฉวียนพลันเคลื่อนร่างจูเจ้าหลบออกมา จูชี่ขมวดคิ้วในเมื่อลูกชายของเขายังอยู่ในกำมือของชายวัยกลางคนเขาจึงไม่กล้าที่จะเสียกริยาเพราะอารมณ์อีกเขาหันไปมองต้วนหลิงเทียนที่อยู่ใกล้ๆน้องชายหลังจากที่ข้าได้พาบุตรชายกลับตระกูลข้าจะสั่งสอนบทเรียนให้แก่มันอย่างดี ตอนนี้ข้าหวังเพียงให้น้องชายปล่อยตัวบุตรชายของข้าจะได้หรือไม่ ต้วนหลิงเทียนมองไปยังจูเจ้ายังเหนื่อยหน่ายข้าได้ยินมาว่าอาวุโสสองของตระกูลจูคือผู้หลอมศาสตราระดับ8ใช่หรือไม่ มิผิดจูชี่พยักหน้าหากน้องชายต้องการให้อาวุโสสองของเราหลอมสร้างอาวุธวิญญาณระดับ8ให้ข้าสามารถช่วยกล่าวในเรื่องนี้ได้ น้องชายสามารถยอมรับเรื่องนี้คิดเสียว่าเป็นการขออภัยดีหรือไม่ เจ้า นี่ก็นับว่าเก็บงำความคิดได้มิดชิดดีนักต้วนหลิงเทียนมองไปยังจูชี่ด้วยประกายตาลึกล้ำราวกับจะมองทะลุไปถึงจิตใจของจูชี่ตอนนี้เจ้าคงกำลังคิดว่าตัวข้าถึงขนาดมีผู้ฝึกยุทธระดับนี้เคียงข้างความเป็นมาของข้าสมควรไม่ง่ายดายข้ากล่าวถูกหรือไม่ จูชี่เผยท่าทางละอายเล็กน้อยเขาไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มตรงหน้าจะมองออก เอาละพอได้แล้ว ข้าจะจับบุตรชายของเจ้าเอาไว้แบบนี้ละตราบใดที่เจ้าสามารถเรียกผู้อาวุโสสองของตระกูลจูออกมาได้ข้าจะปล่อยมันไปต้วนหลิงเทียนมองจูชี่ด้วยความเรียบเฉย ม่านตาของจูชี่หดแคบลงเขารู้ได้ทันทีว่าเจตนาของชายหนุ่มในชุดสีม่วงนี่คงไม่ได้ดีเป็นแน่น้องชายข้าขอถามได้หรือไม่ว่าเพราะเหตุใดเจ้าถึงต้องการเจอตัวผู้อาวุโสสองของตระกูลจูเรามันคงหาใช่เรื่องง่ายดายเพียงเพื่อต้องการให้ผู้อาวุโสสองของพวกเราหลอมสร้างอาวุธวิญญาณระดับ8ให้ใช่หรือไม่ อาวุธวิญญาณระดับ8หรือมุมปากของต้วนหลิงเทียนกระตุกก่อนทีจะเผยรอยยิ้มเย้ยหยันออกมาก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นมาพร้อมหงายฝ่ามือและทันใดนั้นเปลวเพลิงก็พวยพุ่งพุ่งออกมาอย่างร้อนแรง เจ้าคิดว่าข้ายังต้องให้มันช่วยหลอมสร้างอาวุธอยู่อีกหรือไม่ เปลวเพลิงที่ลุกโชนบนฝ่ามือของต้วนหลิงเทียนอย่างร้อนแรงสร้างความตื่นตะลึงให้ผู้คนโดยรอบทันที สวรรค์ช่วยนั่นไม่ใช่เปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับ8หรอกหรือ อะไร ชายหนุ่มที่ข้าแลดูยังไงก็ยังอายุไม่ถึง20ปี แต่เขากลับเป็นถึงผู้หลอมศาสตราระดับ8แล้ว ไม่น่าเชื่อ ผู้หลอมศาสตราที่อายุไม่ถึง20ปี นี่พรสวรรค์ตามธรรมชาติเลิศล้ำขั้นใดกัน ใบหน้าของผู้คนในเหลาอาหารเต็มไปด้วยความตกตะลึงอดไม่ได้ที่จะร้องอุทานออกมา บางคนดูเหมือนจะนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ม่านตาของพวกมันพลันหดแคบลงทันทีเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับ8จะถูกจุดขึ้นมาได้ด้วยพลังงานต้นกำเนิดของผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้เท่านั้น เช่นนั้นกล่าวได้ว่าชายหนุ่มผู้นี้เป็นถึงผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้แล้ว อะไรผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ด้วยวัยไม่ถึง20ปีสีหน้าของชายชราที่ติดตามจูชี่มา3คนเริ่มบิดเบี้ยวทันที ชายหนุ่มชุดสีม่วงตรงหน้าของพวกเขานั้นกล่าวได้ว่ายิ่งมายิ่งน่ากลัวแล้ว น้องชายข้าขอถามได้หรือไม่ว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ จูชี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆยามนี้เขารู้สึกว่าหัวใจเต้นถี่รัวขึ้น อายุยังไม่ทัน20ระดับกำเนิดแก่นแท้ ผู้หลอมโอสถระดับ 8 เพียงแค่คิดถึงเรื่องเหล่านี้หนังศีรษะเขาก็ด้านชาสมองอื้ออึงแล้ว จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนได้กลายเป็นจุดสนใจของผู้คนทั่วทั้งเหล่าอาหารอย่างแท้จริง ในรุ่นเยาว์ทั่วทั้งอาณาจักรรนพาล่องนี้ผู้ฝึกยุทธที่บรรลุระดับกำเนิดแก่นแท้ด้วยวัยที่น้อยกว่า 20 ปีนั้นกล่าวได้ว่ามีพรสวรรค์ด้วยกว่าเพียงแค่ผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรเจ้าของตำนานแห่งเมืองหลวงต้วนหลิงเทียน เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามผู้หลอมศาสตราด้วยวัยเพียง 20 ปีนั้นไม่ถือว่าด้อยกว่าใคร อย่างน้อยในประวัติศาสตร์อันยาวนานของอาณาจักรรนพาล่องก็หามีตัวตนที่น่าพรั่นพรึงได้ถึงเพียงนี้มาก่อน จูเจ้างุนงงหนักแล้ว เขาไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เขาบังเอิญเจอและมีเรื่องด้วยจะเป็นตัวประหลาดถึงเพียงนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนายน้อยที่นิสัยระยำประจำตระกูลจูแต่เขาก็หาใช่ตัวโง่งมแต่อย่างใด เขารู้ดีว่ายามนี้เขาได้กัดชิ้นเนื้อที่ตัวไม่อาจเคี้ยวได้เสียแล้ว นอกจากนี้เนื้อชิ้นนี้ยังเป็นเนื้อพิเศษที่หาได้ยากยิ่ง ข้าจะเป็นใครก็ไม่สำคัญหรอกต้วนหลิงเทียนมองไปยังจูชี่ด้วยสายตาสงบแค่ไปเรียกผู้อาวุโสสองของตระกูลจูมาก็พอแล้วก็จำคำของข้าไปบอกเขาด้วยว่าข้าต้องการเจอเขาเพราะข้าอยากประลองหลอมศาสตราโดยเดิมพันด้วยชีวิตกับเขา ข้าได้ยินมาว่าเขาเคยชนะเดิมพันด้วยชีวิตผู้หลอมศาสตรามาแล้วถึง2 คน ข้าคิดว่าเขาคงไม่ปฏิเสธคำท้าทายของข้า ประลองหลอมสร้างศาสตราโดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน ม่านตาของจูชี่หดแคบลงเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะมองไปยังต้วนหลิงเทียนน้องชายถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าน้องชายเป็นใคร แต่เจ้าสามารถตัดผ่านไปยังระดับแก่นแท้และกลายเป็นผู้หลอมศาสตราระดับ8ทั้งที่ยังมีอายุน้อยถึงเพียงนี้ ข้าคิดว่าความเป็นมาของน้องชายคงหาได้ธรรมดาไม่ แต่ข้ายังคงต้องการแนะนำเจ้า การเดิมพันด้วยชีวิตหาใช่เรื่องล้อเล่นผู้อาวุโสสองของตระกูลจูเรา กล่าวได้ว่าไม่เป็นรองใครในหมู่ผู้หลอมศาสตราระดับ8ของอาณาจักรนพาล่อง อย่างน้อยๆอาวุธวิญญาณที่ผู้อาวุโสสองของเราหลอมสร้างได้กว่า8ส่วนล้วนเป็นอาวุธวิญญาณที่สามารถเพิ่มพูนพลังให้แก่ผู้ถือครองได้ 19% ในขณะที่พูดถึงตรงนี้จูชี่หันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาจริงจัง ราวกับเขาต้องการทำให้ต้วนหลิงเทียนตระหนักได้ถึงอันตรายและเลือกที่จะล่าถอยไปซะ หากเป็นผู้หลอมศาสตราระดับ8คนอื่นเขาคงไม่คิดกล่าววาจามากมายให้เปลืองลมหายใจถึงเพียงนี้แต่กับต้วนหลิงเทียนผู้นี้ที่เห็นได้ชัดว่ามีพื้นหลังไม่ธรรมดาเป็นแน่ เขาจึงไม่คิดนำตระกูลจูมาเสี่ยงเพียงเพราะเรื่องการประลองเดิมพันด้วยชีวิตนี่อาจจะเป็นการล่วงเกินมหาอำนาจที่ตระกูลไร้หนทางรับมือ ตอนนี้กระทั่งกลุ่มลูกค้าในเหลาอาหารยังคิดว่าต้วนหลิงเทียนเพ้อฝัน ชายหนุ่มผู้นี้จองหองเกินไป ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะยอดเยี่ยมนักที่สามารถเป็นผู้หลอมศาสตราระดับ8ด้วยวัยเพียงเท่านี้ แต่ในแง่ของประสบการณ์แล้ว เขาจะไปเทียบกับผู้อาวุโสสองของตระกูลจูได้อย่างไร ผู้อาวุโสสองของตระกูลจูได้ประลองหลอมสร้างศาสตราโดยการเดิมพันด้วยชีวิตกับผู้อื่นมา2 ครั้งแล้วและเขาก็ไม่พ่ายแพ้แม้เพียงครั้ง คนหนุ่มวัยเยาว์นับว่ามีความหยิ่งดั่งโคหนุ่มไม่หวาดพยัคฆ์ร้ายอย่างแท้จริง ไม่มีใครในหมู่ลูกค้าและบริกร มองต้วนหลิงเทียนว่ามีเปรียบในเรื่องนี้ น้องชาย เจ้าเองก็คงได้ยินคำกล่าวของผู้คนรอบๆแล้ว หากเจ้าประลองเดิมพันด้วยชีวิตกับผู้อาวุโสสองของเราเจ้าต้องพ่ายแพ้แน่ๆให้เรื่องมันแล้วกันไปเถิดจูชี่กล่าวชักจูงอีกครั้งเมื่อยังเห็นต้วนหลิงเทียนไม่แยแส ต้วนหลิงเทียนเหลือบตามองจูชี่อย่างช้าๆพร้อมกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ตลาดการค้าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองประจำมณฑลผานางแอนเหินนี่อยู่ที่ใด แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดต้วนหลิงเทียนจึงกล่าวถามเรื่องนี้ออกมาแต่จูชี่ยังคงกล่าวตอบไปว่ามันตั้งอยู่ในบริเวณกลางเมืองประจำมณฑล ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับจากนั้นเขาก็หยิบตั๋วเงินปึกหนึ่งชำระค่าอาหารก่อนที่จะกุมมือลี่เฟยเอาไว้แล้วมองไปยังฉงเฉวียนฉงเฉวียนหิ้วมันไปกลางเมือง ในขณะที่กล่าวคำต้วนหลิงเทียนก็จูงมือลี่เฟยแล้วเดินออกไป ฉงเฉวียนก็หิ้วจูเจ้าติดตามมาด้านหลัง บุตรชายคนเล็กของข้า ใบหน้าของจูชี่หมองคล้ำลงเขากังวลอย่างมาก ถ้าข้าได้เจออาวุโสสองของตระกูลจู แล้วมันยินยอมรับคำท้าการประลองหลอมสร้างศาสตราโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ข้าจะปล่อยบุตรชายเจ้าไปอย่างปลอดภัยไร้เรื่องราว น้ำเสียงของต้วนหลิงเทียนดังขึ้นจากระยะไกลก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปทำให้ใบหน้าของจูชี่หมองคล้ำท่านรองพวกเราจะทำเช่นไรดีหนึ่งในชายวัยกลางคนด้านหลังของจูชี่กล่าวถามออกมาด้วยความหวาดกลัว กลับไปตระกูลกันก่อนจูชี่ถอนหายใจออกมาและเดินออกจากร้านอาหารไป กลุ่มลูกค้าในเหลาอาหารล้วนหันหน้ามองกันไปมา ก่อนที่ทั้งหมดจะชำระค่าอาหารและมุ่งหน้าไปยังตลาดใหญ่ใจกลางเมืองเพราะพวกเขารู้ดีว่ากำลังจะบังเกิดเรื่องราวน่าตื่นเต้นขึ้นแล้วในอีกไม่นานหลังจากนี้ ภายในห้องโถงหลักของตระกูลจู ผู้คนของตระกูลจูทั้งประมุขตระกูลและผู้ที่อยู่ต่ำกว่ารวมถึงผู้อาวุโสทั้งหมดล้วนมารวมตัวกัน ผู้อาวุโสคนหนึ่งเห็นสีหน้าของจูล่งไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไรจึงกล่าวถามออกมา